ซุปตาเวลานอก
ครับสวัสดีครับ
มารับพี่แม็กถึงที่
มารับผมถึงที่นี่เลยเหรอครับ
ใช่ใช่
โอเคแล้วยังไงครับต้องยังไง
เดี๋ยวติดไวเลสก่อนนะ
ตอนนี้คุณอยู่ในรายการซุปตาเวลานอกนะครับผมสวัสดีครับผมแม็คปวิชครับผม วันนี้เราจะมาทำอะไรกันที่นี่และที่นี่คือที่ไหนก็ต้องไปติดตามกันดูครับมาไปครับ เอาละครับแล้วตอนนี้เราก็มาถึงจุนฟาร์ม at แสนสิริ Backyard แล้วนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงเลือกที่จะมาที่นี่เพราะว่าวันว่างๆของผมเนี่ยผมชอบจะอยู่กับต้นไม้อยู่กับธรรมชาติอยู่กับอะไรที่เป็นสีเขียวๆนะครับผมก็เลยเลือกที่นี่เพราะว่าที่นี่ก็มีต้นไม้เยอะมากแล้วก็มีสวนมีอะไรเล็กๆน้อยๆวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้าง ตามผมมาเลยครับ ครับผมและตอนนี้ผมก็มาถึงจุดนี้ซึ่งผมเห็นผักเยอะมากอยากจะเก็บขึ้นมาแล้วครับแต่ก่อนอื่นนะครับที่จะไปเก็บวันนี้เรามีผู้แนะนำคนหนึ่งครับผมพี่นุดีครับผมจะเป็นผู้แนะนำในการเก็บผักของเราวันนี้ครับผมเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่นุดีครับ
ก่อนจะเริ่มเราจะมีอุปกรณ์ก่อนเราจะมีตะกร้า
ยังไง อุปกรณ์ก่อน มีตะกร้า
กับกรรไกรนี่ให้
โอเคครับอันนี้ของผมเนาะ
ใช่ค่ะ ลุยได้เลยค่ะ
กันไกรนี่โอเคครับ จากตรงไหนครับข้างล่างเลยไหมหรือว่าแล้วแต่เราจะตัดได้เลย
แล้วแต่เลยค่ะ แต่ว่าดูให้มันไม่แก่เกินไปอย่างแบบอันนี้อาจจะแก่ไปใช่ค่ะ
ให้มันไม่แก่เกินอันนี้อาจจะแก่เกินไป อาจจะต้องเป็นต้นน่ารักน่ารักแบบนี้ไหมอ่อนๆผมก็ตัดชึบอย่างนี้
ค่ะ ใช่ แต่ว่าไม่ต้อง หมายถึงว่าถึงโคนเกินไปค่ะ
โอเคครับผมแค่นี้ก็พอ
ทิ้งไว้นิดนึงใช่ค่ะ
ทิ้งมานิดนึง
เพราะว่ามันสามารถที่จะโตต่อได้
อ๋อ
เอาผมไปทำอะไรดีพี่แม็ก
ผักโขมอะครับเอาไปเป็น นี่ไงก็ที่เป็น side dish ของพวกสเต็กใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วกินเสร็จก็เป็นป๊อปอาย ปูนปูนด้วยครับผมวิ kale เขาไปปั่นกินกันครับผม
ค่ะ
สังเกตดูเอาง่ายๆนะครับผมถ้า ต้นไหนมีกังหันอย่างนี้แสดงว่าเราสามารถตัดได้เขาพร้อมที่จะให้เรารับประทานได้แล้วครับผม เราก็ต้องตัด
แต่เห็นบอกว่าที่บ้านพี่แม็กก็มี
มีปลูกผลไม้ครับที่บ้านคุณพ่อที่สวนนะครับผมก็มีต้นมังคุดมีมะยงชิดชื่นใจนะเวลาเห็นผลผลิตแล้วก็เรารู้ว่าเขาแบบค่อยๆโตแล้วก็แบบมีผลผลิตออกมามันทำให้แบบ เฮ้ยชื่นใจอ่ะ แล้วก็นอกจากผักในแปลงแล้วนะครับผมข้างหลังผมนี่มีโรงเรือนด้วยว่าแต่จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูครับแต่ที่แน่อันนี้มะเขือเทศไปเราเข้าไปดูข้างในครับ ผมเดินได้ทีละคนใช่ไหมครับ
ไปเอากล่องมาให้ค่ะ
อันนี้คือกล่อง
ใช่ในโรงนี้เราจะใช้กล่องนี้ในการเก็บมะเขือเทศค่ะ
สำหรับ โอเคครับผม
แล้วก็มะเขือเทศที่เก็บได้จะต้องเป็นสีแดงสดเท่านั้น
มาปักอี โอเคเราได้เกือบเต็มแล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะพอแล้วเอาไว้ให้คนอื่นเขาเด็ดบ้างครับผม <laughs> ไป และนอกจากผักผลไม้ที่จะมีให้เราเก็บแล้วมีน้องๆ ที่จะรอรับอาหารจากเรานั่นครับน้องเป็ดครับผมเป็ดตัวเล็กๆแล้วก็มีปลาด้วยที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์มากมีความครบเครื่องมากมีทั้งปลาทั้งเป็ดและที่สำคัญนี่คือจุดขายของเขานี่คือตู้นี้ ย้อนวัยไหม90ไหมอุ้ยร้อน นี่10 บาทหยอดไปแล้วก็บิดไปอาหารเป็ด เขาก็จะล่วงมาในนี้แต่เอ นี่ครับอาหารเป็ด รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมไป แล้วตอนนี้ก็มาถึงบ้านแม่ไก่แล้วนะครับเห็นไก่ข้างหลังไหมล่ะเดี๋ยวเราเข้าไปให้อาหารแล้วก็แอบเก็บไข่เขากันนะครับผมไข่ที่นี่เนี่ยเราเก็บแล้วเราก็เอากลับบ้านได้ด้วย มา เข้ามาครับ โอ้ย <laughs> ในนี้ใช่ไหม
ออกจากบ้านแม่ไก่ได้ต่อเมื่อ
ดูข้างบนจะดูข้างล่าง อีกที่หนึ่งไปบ้านไก่บ้านไก่บ้านไก่เอ้ยนี่ต้องเล่นเกมนี่หว่าแข่งกับเวลานี่หว่า
ซุปตาเวลานอก
ไม่ว่าจะชอบชีวิตแบบไหน